สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ กับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ แสดงจบ อี พี สิบสอง ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะครับ กระสานกระแสเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง แฟนคลับก็ประทับใจบางคนบอกว่าเบิ่งแล้วเนี่ยจนร้องไห้ตามนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เก็บเงิน ผ่านออนไลน์นะครับ ในการเข้าไปซื้อตั๋ว ในกลุ่มปิดเนี่ยเกือบสองล้านครับพี่น้องนะครับ แล้วก็รวมถึงแฟนคลับที่ตามไปเบิ่งที่หอประชุมขอนแก่นนะครับพี่น้องเต็มความจุครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัย เยอะแยะมากมายนะครับจังที่พี่น้องเห็นกันก่อนหน้านี้ครับพี่น้องนะครับ หลายท่านเบิ่งจบแล้วก็ เรียกร้องให้มี อี พี สิบสาม นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นบ่ทันโดนมาเมื่อนี้ครับพี่น้องนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็เปิดโต อี พี สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ มาในลุคของอินเดียเลยครับพี่น้องเมื่อนี้ครับผมนะครับ อี พี สิบสาม ชื่อว่าโอมนัสเตนะครับพี่น้องนะครับบ่แน่ใจว่าหนุ่มอ๋องออกเสียงถูกหรือไม่นะครับโอมนัสเตนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็อาจจะได้เห็น ทีเซอร์ออกมาแล้วครับพี่น้องนะครับ หลายท่านก็เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้ค้นเขียนบท ละครนี่ มาใหม่ครับพี่น้องนะครับ เป็นดีกรีเขียนบท ละครทีวีเรื่องดังนะครับพี่น้องนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ ว้าวนะครับพี่น้องว้าวเลยครับผมพี่น้องหลายท่านก็ เห็นทีเซอร์แล้วรู้สึกอยากเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีหลายท่านก็บอกว่า รอรอในกลุ่มแล้วค่ะนะครับ บางท่านก็ไปรอในกลุ่มแล้วครับพี่น้องนะครับ รอเข้ากลุ่มค่ะ บางท่านก็บอกว่าว้าวอีกแล้วค่ะนะครับ บางท่านก็บอกว่า ตอนปอบอินเดียตีค่านะครับ พี่น้องปอบอินเดียก็มาครับพี่น้องนะครับ หลายท่านก็บอกว่า อี พี สิบสาม รออยู่ในดอมข้อไก่แล้วค่ะนะครับ อันนี้ก็ แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่าอันนี้อยากดูต้องซื้อบัตรยังไงคะนะครับ บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับพี่น้องนะครับ ซื้อบัตรนี้เข้าไปเบิ่งรายละเอียดที่เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลยครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าตัวอย่างมืออาชีพมากมากค่ะนะครับ สุดยอดเลยนะครับ คนเขียนบทเก่งมากๆนะครับ ท่านก็เขียนแบบนี้นะครับ อ่าแล้วอีกท่านหนึ่งบอกว่าค่ายนี้สุดจริงนะครับไม่ผิดหวังนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่า ทำถึง หนังอินเดียตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะครับพี่น้องนะครับ หนังอินเดียกำลังเป็นกระแสครับพี่น้องตอนนี้ครับผมนะครับ น่าดูมากนะครับรอในกลุ่มแล้วจ้านะครับ รอชมในข้อไก่จ้านะครับโอ้ยท่านพี่น้อง ขนาดโพสต์ลงบ่ถึงสิบนาทีครับพี่น้องนะครับ หลายท่านก็คอมเมนต์เกือบ ห้าพัน นะครับ คอมเมนต์เกือบ ห้าพัน ครับพี่น้องกดไลค์เกือบหมื่นครับพี่น้องนะครับแป๊บเดียวนะครับ กระแสเนี่ยก็คือตั้งแต่ อี พี แรกครับดังดัง ไต่ระดับความดังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับแล้วก็หนุ่มอ๋องก็ คิดว่า หลังจาก อี พี สิบสาม จบไปแล้ว อี พี ต่อไป สิบสี่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ สามสิบ นี้ กระแสก็สิดังกว่าเก่าครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเท่าที่เบิ่งเนี่ยคือไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเป็นขั้นบันไดเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ การโชว์การแสดงเนี่ยดีขึ้นพัฒนาขึ้นทุก อี พี ครับพี่น้องนะครับหลายท่านหลายคนเห็นแล้วก็ น่าที่ทราบดีครับผมแล้วก็ทุกคนเนี่ยเบิ่งแล้วก็ต่างเว้ากัน เป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจ มากๆประมาณนี้ครับพี่น้องอยากเบิ่งอีกนะครับพี่น้องนะครับ อ่าอันนี้ หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาฝากกับพี่น้องฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารดีๆหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบนึงครับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ